ดวงประจำวันที่ 29 มีนาคม พุทธศักราช 2566 วันนี้ดวงของโชคลาภดวงของสิ่งดีๆ ดวงของโอกาสดวงของการพลิกชีวิตเพื่อก้าวไปสู่ความสำเร็จมีดวงจักรพรรดิเป็นตัวนำโชค จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของท่านเพื่อให้เกิดชีวิตที่ดีขึ้น การงานการเงินความรักพลิกชีวิตได้นะครับ อย่าท้ออย่าหมดกำลังใจไปดูแนวทางดวงของท่านในคลิปนี้ได้แล้วครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ต่อจากนี้ไปจะเป็นการพยากรณ์ดวงรายวันประจำวันที่ 29 มีนาคม พุทธศักราช 2566 เป็นการพยากรณ์ดวงในวงกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะ โอกาสที่จะไม่ตรงกับชีวิตของท่านก็มีเหมือนกันนะครับ ท่านที่เข้ามาดูขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วย ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮัก สำหรับท่านที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวก็แอดไลน์เข้ามาจาก ID Line ฮักดูหรือหมายเลขโทรศัพท์ 0816971645 เอาละครับทีนี้เราก็จะมาเริ่มต้นดูกันว่าดวงของท่านแต่ละคนแต่ละวันเกิดจะเป็นอย่างไร เรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของการแก้ไข รวมทั้งโชคลาภวาสนา โอกาสดีๆของชีวิตจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ เรามาเริ่มต้นจากดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์กันนะครับ พี่น้องชาววันอาทิตย์ วันนี้จะมีเส้นทางดวงเป็นอย่างไรบ้าง เรื่องของการงาน การเงินความรักปัญหา อุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของการแก้ไขโชคลาภวาสนาจะเป็นอย่างไร มาดูกันนะครับ สำหรับพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับ วันนี้ ยังมีเรื่องตื่นเต้น ยังมีเรื่องที่ควรระวัง ต้องดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาทนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันอาทิตย์จะเป็นอย่างไรบ้าง เรามาดูกันนะครับเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่ 1สำหรับพี่น้องชาววันอาทิตย์นะครับ เป็นสี่เหรียญนะครับสี่เหรียญคือการบริหารการเงิน ซึ่งพี่น้องชาววันอาทิตย์วันนี้ต้องรอบคอบ ระมัดระวังประหยัดใช้จ่ายอย่างรู้คุณค่าของการเงินรวมทั้งจะลงทุนจะทำกิจการจะจัดการอย่างไร ต้องระมัดระวังนะครับ การบริหารดีๆจะส่งผลให้สถานะการเงินของชาววันอาทิตย์ดีขึ้นนะครับ ตรงกันข้ามถ้าเผื่อว่าท่านบริหารไม่รอบคอบประมาทก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเงินได้เช่นเดียวกันนะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนที่2นะครับพี่น้องชาววันอาทิตย์ครับเป็นราชาดาบราชาดาบคืออุปสรรคที่ท่านจะต้องฟันฝ่าหรือว่าผ่านพ้นไปให้ได้นะครับซึ่งอยู่ในช่วงเวลาที่ชาววันอาทิตย์ยังสามารถจัดการได้เจอปัญหาเล็กๆน้อยๆหรือว่ามีเรื่องที่ไม่ดีเกิดขึ้นมาท่านยังมีโอกาสที่จะผ่านพ้นไปได้นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับวันนี้ก็ต้องขอให้ระมัดระวังสิ่งที่ไม่คาดคิดที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนที่3นะครับเป็นแฮงแมนนะครับแฮงแมนเป็นตัวแปรสำคัญสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์ครับอาจจะมีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นมาโดยที่ท่านไม่สามารถควบคุมได้ไม่รู้ตัวว่าจะเกิดขึ้นซึ่งจะพลิกชีวิตกลับด้านกลับหน้าเป็นหลังกลับอะไรเป็นอะไรวุ่นวายไปเหมือนกันนะครับซึ่งอาจจะเกิดขึ้นแบบรวดเร็วขึ้นมาแบบที่เราไม่คาดคิดว่าจะเกิดขึ้นนะครับจะด้านดีด้านไม่ดีก็ต้องระวังไว้ก่อนดีกว่านะครับคือไม่ประมาทจะเดินทางจะขับรถจะใช้ท้องถนนยวดยานอย่างไรก็ตามก็ขอให้มีความรอบคอบระมัดระวังไว้ก่อนดีกว่านะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับเป็น6ดาบนะครับ6ดาบคือการคลี่คลายปัญหาแบบใจเย็นๆนะครับสำหรับเรื่องที่ไม่ดีทั้งหลายทั้งปวงที่ท่านผ่านมาเจออุปสรรค ก็จะถึงเวลาของการคลี่คลายได้นะครับเพราะฉะนั้นโอกาสของโชคของลาภของสิ่งดีๆเริ่มที่จะมีแนวโน้มจะหมุนเข้ามานะครับต้องอดทนใจเย็นๆสำหรับคนที่กำลังรอคอยอยู่นะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์วันนี้ดวงของคนควรจะดำเนินชีวิตด้วยความรอบคอบไม่ประมาทระมัดระวังจะทำงานจะทำใช้จ่ายอย่างไรก็ตามก็ขอให้รอบคอบไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานเรื่องของการเงินการลงทุนการแก้ไขปัญหาการใช้ชีวิตนะครับวันนี้ระวังไว้ก่อนดีกว่าโอกาสต่างๆในการที่จะคลี่คลายจากสถานการณ์ที่ไม่ดีไปสู่จุดที่ดีก็เริ่มมีความหวังเริ่มมีโอกาสมากขึ้นนะครับพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์ครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์ พี่น้องชาววันจันทร์มาดูว่าดวงของท่านวันนี้จะเป็นอย่างไรเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของการแก้ไขโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตจะเป็นอย่างไร มาดูกันนะครับ สำหรับพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์นะครับวันนี้ท่านมีแนวโน้มที่จะได้ทุ่มเท เพื่อสิ่งที่ท่านรักเพื่อคนที่ท่านรักมากเป็นพิเศษนะครับมุ่งมั่นเดินหน้าต่อไปค่อยๆตั้งหลักแล้วท่านจะพบโอกาสที่ดีนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันจันทร์จะเป็นอย่างไรบ้างเรามาดูกันครับเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1เป็นเด็กถือดาบนะครับเด็กถือดาบคือการมุ่งมั่น ความอดทนอึดสู้ตั้งเป้าหมายไว้ชัดๆแล้วก็เดินหน้าต่อไปนะครับในสิ่งที่ท่านต้องการในสิ่งที่ท่านจะต้องลงมือทำหรือไม่ก็จะเป็นการแก้ไขปัญหาเหตุการณ์สถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับลูกน้องพนักงานลูกหลานบริวารคนที่ท่านรักนั่นก็คือเป็นหนึ่งหน้าที่เป็นหนึ่งบทบาทที่ท่านจะต้องทำในวันนี้นะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2เป็น Lover นะครับพี่น้องชาววันจันทร์ครับ Lover คือประเด็นของความชอบความรักความทุ่มเทเป็นพิเศษนะครับซึ่งเป็นแนวโน้มที่ชาววันจันทร์จะได้ทำได้ทุ่มเทเพื่อคนที่ท่านรักมากเป็นพิเศษไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะครับหรือไม่ท่านก็อาจจะต้องทำอะไรแบบมากเป็นพิเศษเช่นเดียวกันในสิ่งที่ท่านชอบไม่ว่าจะเป็นวัตถุสิ่งของเรื่องงานเรื่องกิจการใดๆก็ตามนะครับวันนี้อย่ากะพริบตาต้องลงมือทำต้องทุ่มเทเพื่อให้ได้สิ่งที่ท่านคาดหวังนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3เป็นเด็กถือไม้เท้าเป็นการเดินหน้าต่อไปสู่ความสำเร็จในอนาคตไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการที่ท่านจะทำอะไรในครอบครัวเพื่อความมั่นคงต่อไปให้ลูกให้หลานให้บริวารของท่านเติบโตต่อไปด้วยความมั่นคงก็ยังเป็นบทบาทที่สำคัญนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทาง แนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์นะครับเป็น7ถ้วยนะครับเป็นเรื่องของความคิดวันนี้อาจจะสับสนนิดหน่อยเพราะฉะนั้นเลือกเอาสิ่งที่ดีที่สุดลงมือทำ ไม่ต้องคิดมากอะไรที่มันยังคิดแล้วยังคิดไม่ตกสับสนอยู่ก็ปล่อยไปก่อนดีกว่านะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์นะครับวันนี้ดวงของคนที่จะต้องทำงานทุ่มเทเพื่อสิ่งที่ท่านรักเพื่อคนที่ท่านรักเป็นพิเศษเพื่อที่ท่านจะได้รับในสิ่งที่ดีๆต่อไปทำลงไปเต็มที่เต็มร้อยไม่ว่าจะเป็นการแก้ไขปัญหาไม่ว่าจะเป็นการสร้างโอกาสใหม่ๆนะครับแล้วท่านก็จะผ่านพ้นอุปสรรคได้พบกับความสำเร็จได้นะครับพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์ครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันอังคาร พี่น้องชาววันอังคารมาดูว่าดวงของท่านวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรค หรือว่าทิศทางแนวทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตเป็นอย่างไร มาดูกันนะครับ สำหรับคนที่เกิดในวันอังคารนะครับวันนี้จะมีข่าวดี มีเรื่องราวดีๆมีบรรยากาศดีๆมีพรวิเศษสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญส่งเสริมให้ท่านได้รับความสำเร็จนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันอังคารจะเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันครับเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1เป็นอัศวินไม้เท้านะครับเรื่องของการงานวันนี้โดดเด่นขึ้นมาคนที่ทำงานประจำมีโอกาสที่จะได้รับการเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นการย้ายงานเปลี่ยนแปลงตำแหน่งงานย้ายที่ทำงานประมาณนี้นะครับจะมีการเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นเพื่ออนาคตที่ดีขึ้นหรือไม่ก็จะหมายถึงการย้ายที่อยู่ที่อาศัยด้วยนะครับมีการเดินทางออกต่างจังหวัดมีการสร้างอาชีพใหม่ๆเข้ามาด้วยนะครับประการต่อมามาดูส่วนที่2เป็น Judgment เป็นเรื่องของความสมหวังเป็นเรื่องของวันที่รอคอยแล้วได้รับสิ่งที่ดีๆเข้ามานะครับพี่น้องชาววันอังคารมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของการงานนะครับใครที่รอคอยโอกาสไม่ว่าจะเป็นงานประจำตำแหน่งใหม่การเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นหรือไม่ก็เป็นงานอิสระการทำสัญญาการค้าขายการเจรจาตกลงกับลูกค้ารายใหม่ๆมีโอกาสที่จะได้รับเข้ามาในช่วงเวลานี้นะครับการงานของท่านก็จะเติบโตขึ้นมั่นคงขึ้นทั้งงานประจำหรือว่างานส่วนตัวนะครับโอกาสของการเงินก็จะตามเข้ามานะครับมีข่าวดีเกี่ยวกับการเงินรอคอยเงินอยู่ใช่ไหมมีโอกาสที่จะได้รับนะครับมีข่าวการแก้ไขที่ดีขึ้นการตกลงทำสัญญาดีการเงินเข้ามานะครับรวมทั้งความรักที่ท่านรอคอยอยู่จะสมหวังนะครับหรือไม่ก็จะเจอคนรักพบคนรักที่จริงใจต่อกันในช่วงนี้นะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนที่3นะครับพี่น้องชาววันอังคารนะครับเป็นราชาเหรียญนะครับราชาเหรียญคือความมั่นคงในเรื่องของการเงินนะครับวันนี้การติดต่อการทำธุรกรรม เกี่ยวกับการเงินจะมีความสำเร็จมีโอกาสที่จะได้เงินจำนวนมากๆนะครับสิ่งที่ตามมาคือความสมบูรณ์ความมั่นคงในเรื่องของการงานการเงินและเรื่องของความรักนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันอังคารนะครับเป็น4ดาบนะครับวันนี้แม้ว่าดวงดีนะครับดวงดีมากแต่ทิศทางแนวทางชีวิตนะครับก็ต้องระวังนิดนึงนะครับอะไรที่ยังรอคอยได้รอคอยนะครับใจเย็นๆอย่าใจร้อนนะครับสุขภาพที่ไม่ดีอยู่ในช่วงเวลานี้กำลังฟื้นฟูกำลังจะกลับมาแข็งแรงเป็นปกตินะครับสรุปดวงของคนที่เกิดในวันอังคารนะครับวันนี้ดวงดีชีวิตเปลี่ยนชีวิตเดินหน้าต่อไปสู่ความสำเร็จสู่ความมั่นคงมีข่าวดีมีพรวิเศษมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะส่งให้ท่านได้พบกับแนวทางชีวิตที่ดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินหรือเรื่องของความรักนะครับส่วนสุขภาพที่ไม่ดีมีโอกาสที่จะได้รับการดูแลรักษาฟื้นฟูกลับมาแข็งแรงได้นะครับพี่น้องที่เกิดในวันอังคารนะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันพุธนะครับ พี่น้องชาววันพุธมาดูว่าดวงของท่านวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของชีวิตโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันนะครับ สำหรับพี่น้องที่เกิดในวันพุธนะครับวันนี้มีดวงจักรพรรดิ มีดวงคนที่จริงใจคนยิ่งใหญ่ความสำเร็จนะครับวันนี้จะประสบกับสิ่งที่ดีๆมีบารมีมีชื่อเสียงมีความรุ่งเรืองนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวง จะเป็นอย่างไรบ้างเรามาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1เป็น7เหรียญนะครับ7เหรียญคือการบริหารจัดการเรื่องของการเงินซึ่งพี่น้องชาววันพุธวันนี้ต้องมีต้องทำนะครับไม่ว่าจะมีรายรับรายได้อย่างไรก็ตามพอ มองไปที่รายจ่ายท่านยังมีรายจ่ายที่จะต้องจัดการดูแลอยู่ในช่วงนี้นะครับก็ต้องบริหารการเงินดีๆนะครับประการต่อมามาดูส่วนที่2นะครับเป็นดวงของจักรพรรดินะครับจักรพรรดิคือคนจริงคนยิ่งใหญ่คนที่มีความสำเร็จนะครับวันนี้ท่านสามารถที่จะผ่านอุปสรรคได้แก้ไขปัญหาได้และมีโอกาสที่จะพบกับความรุ่งเรืองในหน้าที่ของการงานเปลี่ยนแปลงงานก็ดีผู้ใหญ่ให้โอกาสให้การสนับสนุนให้การส่งเสริมในเรื่องของการงานที่ดีขึ้นรวมทั้งจะได้รับหน้าที่สำคัญสำคัญมีชื่อเสียงมีเกียรติยศมีความรุ่งเรืองมีบารมีเข้ามามากมายทีเดียวนะครับการเงินก็จะมีโอกาสได้รับเงินจำนวนเยอะๆด้วยนะครับพลิกชีวิตได้มั่นคงขึ้นมีชื่อเสียงมีความมั่นคงมีความร่ำรวยความรักมีโอกาสที่จะสมหวังความรักกับชาวต่างชาติสำหรับคนที่รอคอยความรักนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่3กันนะครับพี่น้องชาววันพุธครับเป็น6ถ้วย6ถ้วยคือโอกาสดีในการที่ชาววันพุธจะย้อนกลับไปแก้ไขข้อผิดพลาดจากอดีตได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานเรื่องของการเงินเรื่องของความรัก การงานที่เคยผิดพลาดมาก่อนหน้านี้ไม่ก้าวหน้าขาดความมั่นคงหรือว่าเจอแต่อุปสรรควันนี้ท่านสามารถทำใหม่คิดใหม่แก้ไขใหม่แล้วก็มีโอกาสความสำเร็จที่จะตามเข้ามานะครับส่วนโอกาสของการเงินวันนี้มีแนวโน้มที่จะได้รับเงิน ในส่วนที่ไม่คาดคิดว่าจะได้ยังมีโอกาสที่จะได้นะครับการงานดีขึ้นการเงินดีขึ้นมีเงินเข้ามาตลอดนะครับความรักวันนี้มีโอกาสที่จะพบเจอคนรักที่ติดต่อกันนานๆไม่ได้เจอกันหรือไม่คนที่เคยขัดแย้งไม่เข้าใจซึ่งกันและกันวันนี้กลับมาเข้าใจกันได้นะครับเขาเรียกว่าอยู่ในช่วงเวลาความรักกลับคืนมานะครับพี่น้องที่เกิดในวันพุธครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนา โอกาสทิศทางแนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันพุธนะครับเป็นราชาถ้วยนะครับวันนี้ผู้ใหญ่ให้โชคให้ลาภนะครับวันนี้มีโอกาสที่จะได้รับความสมหวังได้รับความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดที่ร้องขอนะครับท่านจะได้รับความสำเร็จสรุปดวงของคนที่เกิดในวันพุธนะครับวันนี้เป็นดวงของจักรพรรดิเป็นดวงของคนที่มีอำนาจบารมีมีชื่อเสียงมีการงานที่มีความสำเร็จรุ่งเรืองเปลี่ยนแปลงพลิกวิกฤตปัญหาต่างๆได้ดีเยี่ยมและก็สร้างโอกาสใหม่ได้ดีมากๆนะครับวันนี้จะมีความรุ่งเรืองการงานดีการเงินดีมากๆมีโอกาสที่จะได้รับเงินในส่วนที่ไม่คาดคิดว่าจะได้งานเงินหมุนเข้ามาตลอดรวมทั้งความรักจะดีมากนะครับวันนี้มีโอกาสสมหวังในเรื่องของความรักคนที่รอคอยความรักอยู่มีโอกาสดีมากๆที่จะสมหวังนะครับคนรักบางทีก็เป็นชาวต่างชาติไม่ได้เจอกันนานๆช่วงนี้ดีขึ้นมีโอกาสที่จะเจอกันคุยกันเข้าใจกันแล้วก็กลับคืนมาเป็นความรักที่ยิ่งใหญ่สมบูรณ์ต่อไปในอนาคตนะครับโชคลาภอยู่กับผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ให้โอกาสให้โชคให้ลาภนะครับพี่น้องที่เกิดในวันพุธครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดี พี่น้องชาววันพฤหัสบดีมาดูว่าดวงของท่านวันนี้เป็นอย่างไรบ้าง เรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของการแก้ไข รวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับพี่น้องที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับวันนี้อย่าคิดเล็กคิดน้อย มีความชัดเจนแล้วลงมือทำไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานส่วนตัวงานประจำโอกาสของความสำเร็จมีอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันพฤหัสบดีเป็นอย่างไรบ้างเรามาดูกันครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1เป็นสเตรงนะครับความเข้มแข็งความรู้ความสามารถประสบการณ์ชีวิตความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์เป็นองค์ประกอบที่สำคัญ ในการที่จะส่งให้พี่น้องชาววันพฤหัสบดีสร้างงานสร้างรายได้มีความมั่นคงแก้ไขปัญหาได้ดีต่อไปนะครับสำหรับท่านสุภาพสตรีชาววันพฤหัสบดีวันนี้ต้องรับบทบาทของคนที่เป็นผู้นำมากขึ้นเป็นพิเศษแก้ไขงานได้สร้างอาชีพใหม่ๆสร้างอะไรใหม่ๆความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์ที่มีประสบการณ์ที่มีก็จะเป็นส่วนสำคัญเช่นเดียวกันนะครับและท่านจะรับบทบาทนี้ได้เด่นได้ดีได้สำคัญไม่น้อยเหมือนกันนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2เป็น4ถ้วยเป็นเรื่องของความหงุดหงิดรำคาญใจนะครับซึ่งถือว่าเป็นเรื่องจุกจิกยุ้มยิ้มน่ารำคาญในเหตุการณ์ในสถานการณ์บางอย่างที่ท่านอาจจะเจอนะครับตื่นเช้ามาเจอเรื่องกวนใจไม่พอใจทำให้รำคาญสิ่งเหล่านี้แก้ไขได้มองไปสิ่งที่ เป็นสาระที่ดีกว่านั้นบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นมาในวงจรชีวิตของท่านนะครับมีคุณค่ามีความหมายมากกว่าที่ท่านจะไปกังวลกับเรื่องที่ไม่ดีเรื่องที่ยังไม่ได้หรือไม่การรอคอยประมาณนี้นะครับเอาสิ่งที่ได้มากกว่านะครับสิ่งที่อยู่ในมือของท่านจะมีคุณค่าไม่น้อยนะครับวันนี้ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่3เป็น9ไม้เท้านะครับวันนี้งานเยอะนะครับงานเยอะไม่ว่าจะเป็นงานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์มาตลอดนะครับในช่วงนี้คนที่รอคอยงานไม่ต้องกังวลวันนี้งานมากต้องจัดสรรต้องดูแลต้องบริหารบางทีท่านอาจจะเหนื่อยจนท้อก็เป็นไปได้เพราะงานเข้ามาตลอดนะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับเป็นราชินีเหรียญนะครับผลของความทุ่มเทจะมีโอกาสมีโชคมีลาภมีการงานที่ดีขึ้นมีการเงินที่ดีมากๆเลยนะครับมีโอกาสที่จะมีโชคมีลาภมีรับเงินเข้ามาตลอดนะครับมีความสมบูรณ์พูนสุขนั่นคือสิ่งที่พี่น้องชาว วันพฤหัสบดีมีแนวโน้มที่จะได้รับนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับวันนี้ดวงของคนที่มีความเข้มแข็งมีประสบการณ์ชีวิตมีความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์สู้และอดทนแก้ไขปัญหาสร้างอาชีพสร้างการงานด้วยความมุ่งมั่นอดทนแม้ว่าท่านจะเหนื่อยแต่ไม่ท้อนะครับวันนี้อาจจะเจอปัญหาหงุดหงิดรำคาญใจตรงนั้นตรงนี้แต่อย่าลืมว่าสิ่งที่ท่านได้มาคุ้มค่านะครับมีคุณค่ามีความหมายพิเศษไม่น้อยทีเดียวนะครับมีโอกาสที่จะได้รับความสมหวังมีโชคมีลาภมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานเรื่องการเงินหรือเรื่องของความรักนะครับพี่น้องชาววันพฤหัสบดีครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์ พี่น้องชาววันศุกร์มาดูว่าดวงของท่านวันนี้เป็นอย่างไรบ้างเรื่องการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของการแก้ไขโชคลาภวาสนาโอกาสเป็นอย่างไรมาดูกันครับ สำหรับพี่น้องที่เกิดในวันศุกร์นะครับวันนี้มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นมีการเดินทางมีการก้าวหน้าในหน้าที่ของการงานหรือไม่ก็สร้างบทบาทใหม่ๆเข้ามานะครับมีความสำเร็จมีความสมบูรณ์อยู่ด้วยนะครับแต่อย่างไรก็ตามก็ยังมีบางเรื่องที่อาจจะมีปัญหาอยู่บ้างส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันศุกร์จะเป็นอย่างไร เรามาดูกันนะครับเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1เป็นชาริออตนะครับวันนี้มีดวงของนักรบนะครับนักรบคือคนพร้อมที่จะต่อสู้พร้อมที่จะสู้กับงานพร้อมที่จะแก้ไขปัญหาเผชิญอุปสรรคได้ด้วยความมั่นใจนะครับวันนี้ใจสู้ซะอย่างร่างกายสุขภาพต่างๆดีเยี่ยมนะครับวันนี้จะมีความเข้มแข็งเข้ามาตลอดนะครับท่านเปลี่ยนแปลงงานได้เปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยได้เดินทางได้จะประสบความสำเร็จนะครับมีโอกาสที่จะมุ่งหน้าต่อไปบางคนศึกษาเรียนต่อเพิ่มเติมเพื่อสร้างโอกาสใหม่ๆให้กับตัวเองด้วยนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2นะครับเป็น10ไม้เท้าเรื่องของความมั่นคง ในหน้าที่การงานนะครับพี่น้องชาววันศุกร์ครับวันนี้จะได้รับบทบาทใหม่ๆได้รับผิดชอบบริหารงานที่มีความสำคัญต่อหน่วยงานต่อองค์กรสร้างความเป็นปึกแผ่นมั่นคงได้นะครับไม่ว่าจะเป็นงานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์นะครับวันนี้โอกาสดีมากๆที่ท่านจะได้รับความสำเร็จและเกิดความมั่นคงนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3กันนะครับเป็น9ถ้วยมีบรรยากาศของการพบปะกับผู้คนค่อนข้างที่จะเยอะเป็นพิเศษนะครับไม่ว่าเป็นเรื่องของการงานมีกิจกรรมที่มีความสนุกสนานกินดื่มท่องเที่ยวเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับสิ่งเหล่านี้นะครับการติดต่องานก็ต้องระวังข้อผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้นอาจจะเกิดความเสียหายหรือว่ามีสิ่งที่ไม่ดีตามมาเหมือนกันนะครับถ้าเผื่อว่าไม่ระมัดระวังไม่รอบคอบนะครับส่วนเรื่องของสุขภาพก็อาจจะตามมาถ้าเผื่อว่ากินดื่มท่องเที่ยวโดยขาดความระมัดระวังนะครับ ประการต่อมา เราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันศุกร์นะครับเป็นอัศวินถ้วยนะครับวันนี้ใจเย็นๆนะครับโชคลาภสิ่งดีๆนะครับคนที่รอคอยอยู่มีโอกาสจะสมหวังแม้ว่าบางเรื่องบางอย่างที่ต้องการได้รอคอยจะมาช้านิดนะครับลงมือทำก่อนดีกว่าแล้วโอกาสก็จะเป็นของท่านนะครับสรุปดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์นะครับวันนี้ดวงของคนที่มีความมุ่งมั่นอดทนสู้พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงยกระดับพัฒนาตัวเองไปสู่ความสำเร็จในอนาคตนะครับวันนี้การงานดีโดดเด่นมั่นคงเป็นพิเศษไม่ว่าท่านจะทำงานส่วนตัวงานประจำอาชีพอิสระนะครับวันนี้มีกิจกรรมหลายๆส่วนที่ต้องพบเจอคนเยอะๆนะครับวันนี้ก็ต้องระวังข้อผิดพลาดระวังเรื่องของสุขภาพในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการกินดื่มท่องเที่ยวพบปะเฮฮาสังสรรค์กันนะครับมีโอกาสดีๆที่กำลังจะหมุนเข้ามาบางเรื่องอาจจะยังไม่ใช่มาในวันนี้แต่โอกาสที่ท่านจะได้รับมีนะครับพี่น้องที่เกิดในวันศุกร์ครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์พี่น้องชาววันเสาร์มาดูว่าดวงของท่านวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของการแก้ไขโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆจะเป็นอย่างไร มาดูกันนะครับ สำหรับพี่น้องที่เกิดในวันเสาร์นะครับสร้างบรรยากาศที่ดีตัดสินใจดีๆแล้วท่านจะก้าวพ้นจากอุปสรรคปัญหาและจะมีเรื่องราวที่ไม่น่าเชื่อตื่นเต้นสิ่งวิเศษพิเศษรอคอยอยู่ข้างหน้านะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันเสาร์จะเป็นอย่างไร เรามาดูกันนะครับเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1เป็น1ถ้วยเป็นการสร้างบรรยากาศที่ดีนะครับวันนี้จิตใจดีคิดดีทำดีคิดบวกไว้ก่อนดีกว่านะครับแล้วท่านก็จะมีจิตใจที่ดีขึ้น นะครับจะคิดจะทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จพบปะกับผู้คนสร้างงานสร้างอาชีพจะมีบรรยากาศใหม่ๆเข้ามาด้วยนะครับนี่คือส่วนที่เป็นเรื่องที่พัฒนามาจากภายในใจของตัวท่านเองนะครับประการต่อมามาดูส่วนที่2เป็น1ดาบนี่เป็นเรื่องของการลงมือทำคิดดีทำดีไม่พออย่างเดียวนะครับคิดอย่างเดียวไม่ได้วันนี้ลงมือทำแล้วท่านก็จะมุ่งมั่นอดทนและเดินหน้าต่อไปได้นะครับแม้ว่าจะเจออุปสรรคเจอเรื่องยุ่งๆบ้างแต่ว่าผลพลังของที่เป็นพลังงานทางด้านบวกจะส่งให้ท่านได้แก้ไขปัญหาได้และก็เดินหน้าต่อไปแบบมั่นใจว่าท่านต้องผ่านได้นะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่ 3 กันนะครับพี่น้องชาววันเสาร์นะครับเป็น8ถ้วยนะครับ8ถ้วยคือโอกาสดีมาถึงนะครับสำหรับคนที่ไม่ยอมแพ้นะครับ ท่านจะพบเส้นทางที่ดีขึ้นแก้ไขปัญหาของการงานได้ผ่านพ้นอุปสรรคได้เปลี่ยนแปลงงานได้ด้วยนะครับคนที่รอคอยงานจะสมหวังจะมีงานเข้ามาไม่ว่าเป็นงานประจำงานหลักหรือว่าอาชีพเสริมอาชีพสำรองนะครับจะได้งานที่ตรงกับความต้องการตรงกับเป้าหมายของชีวิตทำแล้วมีความสุขด้วยนะครับวันนี้เปลี่ยนแปลงงานมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาเรื่องของการเงินก็เช่นเดียวกันนะครับมีโอกาสที่จะแก้ไขปัญหาของการเงินได้ได้รับเงินจัดการปัญหาการเงินต่างๆได้สำเร็จภาระหนี้สินต่างๆก็มีโอกาสที่จะจัดการได้ด้วยนะครับความรักวันนี้ก็ยังมีโอกาสดีสำหรับคนที่เคยขัดแย้งไม่เข้าใจซึ่งกันและกันวันนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่เหมาะแล้วนะครับในการที่จะคุยกันตกลงกันทำสัญญาใจดีๆเข้ามาแล้วจะพบกับโอกาสดีในเรื่องของความรักด้วยนะครับ หรือว่าเรื่องของสุขภาพท่านก็มีโอกาสดีในการที่จะฟื้นฟูสุขภาพนะครับสำคัญอยู่ที่ใจนะครับใจต้องดีใจต้องพร้อมด้วยนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันเสาร์นะครับเป็น Magician นะครับดวง Magician คือดวงอัจฉริยะดวงของความตื่นเต้นดวงของความแบบน่ามหัศจรรย์ ซึ่งพี่น้องชาววันเสาร์มีโอกาสที่จะได้พบกับเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นน่ามหัศจรรย์โชคลาภมาแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันด้วยนะครับพี่น้องชาววันเสาร์ครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์วันนี้ดวงของการคิดดีทำดีสร้างโอกาสใหม่ๆสร้างบรรยากาศที่ดีมีจิตใจที่มุ่งมั่นมีความอดทนพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วโอกาสก็จะเป็นของท่านการงานก็จะดีขึ้นเปลี่ยนแปลงงานได้แก้ไขปัญหาของการงานได้คนที่รอคอยงานจะสมหวังเรื่องของการเงินก็มีโอกาสที่จะได้รับเงินเข้ามาแก้ไขปัญหาของการเงินได้เช่นเดียวกันนะครับความรักก็จะดีขึ้นคนรอคอยความรักจะสมหวังนะครับสุขภาพก็จะกลับมาฟื้นฟูแข็งแรงสำคัญคือใจต้องเข้มแข็งใจต้องสู้นะครับอย่ายอมแพ้แม้ว่าท่านอาจจะมีอุปสรรคอยู่บ้างนะครับวันนี้จะมีโชคลาภแบบเข้ามาแบบน่าตื่นเต้นไม่น่าเชื่อด้วยนะครับน่าอัศจรรย์ด้วยนะครับพี่น้องที่เกิดในวันเสาร์นะครับ เอาละครับวันนี้หมอฮักก็พยากรณ์ดวงของพี่น้องมาครบทุกวันแล้วนะครับเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตด้วยนะครับ เป็นการพยากรณ์ดวงในวงกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะโอกาสที่จะผิดพลาดไปจากชีวิตของท่านก็มีเหมือนกันท่านที่เข้ามาดูขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยเพื่อที่ท่านจะได้เลือกเอาสิ่งที่ดีที่สุดไปปรับใช้เป็นแนวทางของชีวิตนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักสำหรับท่านที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวก็แอดไลน์เข้ามานะครับจาก ID Line ฮักดูหรือ ทางหมายเลขโทรศัพท์นะครับ 0816971645 นะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักเอาละครับวันนี้ขอลาไปก่อนขอให้ทุกท่านทุกคนทุกวันเกิดจงได้รับแต่สิ่งที่ดีๆมีความสำเร็จมีความสุขความสมหวังความมั่นคงความรุ่งเรืองกันทุกท่านทุกคนนะครับสวัสดีครับ